เอาละครับเจนก็พามาดูบรรยากาศของกองถ่ายแม่โขงที่ฉายทางช่อง7สีนะครับ
เดินตัดเฟรมไปเลย
นี่เป็นบริเวณมอนิเตอร์
action
เรามาดูผู้กำกับกันเวลากำกับภาพ acting เป็นไง
ปีนปีนปีน คุณระเบิด มองหน้ากันระเบิดอะไรวะ
มองภาพ
ระเบิดบนถังน้ำมัน
แล้วก็พากไปด้วย สไตล์
3 2 1 โต้
ตุ้ม เดี๋ยวเจียนจะพาไปดูว่าเขาแต่งตัวที่ไหนสำหรับนักแสดงเวลาที่เข้าฉากในป่านี่ครับคือกระโจม นี่แต่งตัวเดี๋ยวเราเข้าไปดูในกระโจมกัน นี่ กระโจมแต่งตัวมีรูดซูทเนี่ยนะครับนี่ เห็นไหม เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายโดยที่ไม่มีใครเห็น เจนก็จะพามาดูนะครับว่าด้านหน้าเราเห็นเป็นไซต์คนงานนะครับดูไซต์คนงานนะครับพามพามพามแล้วเราเข้าไปดูครับผม ของจริงครับ และที่เราเห็นนี่นะครับก็คือแม่น้ำโขงนะครับและดูนี่คือตอม่อที่จะสร้างสะพานแม่น้ำโขงแล้วเราไปดูโครงสร้างภายในกันนะครับและนี่ก็คือ1วันกับการเข้าฉากของครสนะครับแม่โขงช่อง7สี อีกประมาณหลายเดือนผมกว่าจะได้ดูเดี๋ยวไปดู พี่ครับที่พี่สร้างอยู่เนี่ยครับคืออะไรครับ
ต่อหม้อครับ
ตอหม้อเนาะ
ใช่
เราไปดูกันครับว่าตอหม้อมีอะไรกัน
อย่าเหยียบเลย
โอ้โห
ปูนมันยังไม่แห้งครับผม
อ๋อ เดี๋ยวไปดูกันครับ ดูกัน นี่ครับเห็นไหม เห็นแล้วนะทุกคน นี่คือต่อหม้อในละครครับเนี่ยฮะ กองถ่าย อะไรที่จริงก็จริงได้อะไรไม่จริงก็คือไม่จริงนะครับนี่ มีเส้นลวดด้วยนั่งร้าน เดี๋ยวไปดูภูมิกับครับ ภูมิกับ
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องราวว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่นะอ้าวขยับไป ขยับไป อันนี้เห็นหน้าได้ใช่ไหม โอเคพอเข้าไปเสร็จปุ๊บคุณมาเอายางขึ้น
ทายซิคนนี้ใคร